พะยะค่ะ องค์กษัตริย์ฟ้าลั่น เชิญพระองค์ท่าน ประทับก่อนพะยะค่ะ
แค่ธรรมดาก็สูงอยู่แล้วยังก็ยีราฟอีกบอก
ถ้ากระหม่อมทราบกษัตริย์ฟ้าลั่น กระหม่อมคงไม่กล้าล่วงเกินหรอกพุทธเจ้าค่ะแต่มาแบบนี้ใครหรือจะไว้ใจได้และยิ่งไงนั่นเลยมึงกับใคร
ทำไม
มึงกับใคร
อยากรู้จักเราตาไม่ถึงของมองดูดีๆเราจะรู้ว่าเราเป็นใคร
มึงใคร
เราไม่ใช่คนธรรมดา
นี่
เราจะขอเปิดเผยซะเลย
เปิดเผยเปิดเผยน้ำเหม็นหมด
ขอเปิดเผยซะเลยเราไม่ใช่ธรรมดาเราคือขี้ข้าของฟ้าลั่น
จะ พูดมาก มึงจะเปิดเผยทำไมเนี่ย
อันนี้ฟ้าผ่าหรือเปล่าพะยะค่ะ
ฟ้าเจี๊ยบฟ้าเจี๊ยบ
ฟ้าเจี๊ยบฟ้าเจี๊ยบเจี๊ยบฟ้าผ่า
นี่ฟ้าเจี๊ยบขี้ข้าของเราเอง
พระองค์ท่านฟ้าลั่นพะยะค่ะ จะไปจะมาทำไมไม่บอกกล่าวจะได้จัดเตรียมต้อนรับพระองค์ท่านอย่างสมพระเกียรติไงพะยะค่ะ
<laughs> ให้เราส่งข่าวบอกเจ้าอย่างนั้นเลย แม้ว่าเราทำเช่นนั้นเราก็คงมิได้รู้มิได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างภายในแผ่นดินของเจ้า สิ่งสวยงามก็พอมีกันอยู่ และที่สำคัญที่สุดอยากจะรู้กันนักเชียว ชะร้อยว่าที่เจ้าไม่ยอมส่งเครื่องบรรณาการให้เราหรือว่าเจ้าอาจหาถือดีคิดว่ามีคนศึกฝีมือดีอย่างไอ้คนคนนี้อยู่อย่างนั้นหรือ
มิได้พะยะค่ะพระองค์ท่านฟ้าลั่น กล้าหม่อมฉันตอนนี้ อยากจะบอกพระองค์ท่านว่าบ้านเมืองของกล้าหม่อมฉันเนี่ยโอ้โหข้าวยากหมากแพงเกิดทุกข์ น้ำท่วมข้าวที่ทำตายหมดเลยพะยะค่ะไม่มีของมีค่าภายในเมืองที่จะส่งเป็นเครื่องบรรณาการให้กับพระองค์ท่านกล้าหม่อมฉันไม่ได้คิดแข็งข้อเลยพะยะค่ะ
แม้ว่าเป็นดังเจ้าว่ามันก็น่าเห็นใจกันอยู่ แต่เจ้าบอกว่าเจ้าไม่มีสิ่งล้ำค่าเห็นทีว่าจะเป็นเรื่องไม่จริง เพราะมาวันนี้เราได้เห็นสิ่งล้ำค่าภายในแผ่นดินของเจ้า
อะไรหรือพะยะค่ะพระองค์ท่าน
เจ้าบอกว่าหญิงสาวนางนี้ คือน้องสาวเจ้ากันเลย
ใช่พะยะค่ะน้องสาวพระกาวลีเป็นน้องสาวของเกล้าหม่อมฉันเองพะยะค่ะ
คงจะยังไม่มีลูกมีผัวสินะใช่ไหมใช่ ดีมาก ถ้าอยากฟังให้ดี การมาของเราในครั้งนี้ เราต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใด กลับไปเป็นบรรณาการสู่แผ่นดินเจ้าจะมอบให้เราได้หรือไม่
พระองค์ท่านต้องการอะไรพะยะค่ะบอกเกล้าหม่อมฉันมาเลยพะยะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นฟังเราให้ดีสิ่งที่เราต้องการเป็นบรรณาการกลับสู่แผ่นดิน นั่นคือพระกาวลีน้องสาวของเจ้า ให้เราได้หรือไม่
ได้พะยะค่ะ
ดี ทหาร
พระเจ้าค่ะ
พาพระกาวลีกลับสู่แผ่นดิน
เสด็จเลยพระเจ้า